เปิดไฟเลี้ยวขวา
อ่ากดดันขึ้น อ่าโอเค ทีนี้มันจะแซงให้เห็นไหมฮะแต่ระยะเนี้ยมันไกลจากรถคันนู้นพอสมควร อ่าแล้วเขาจะเร่งแซงต่อให้เลย ทีนี้อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของถ้ามันมีรถที่เขาผิดเลนคือเขาเบี่ยงเลนเข้ามาเราจะเบี่ยงขวาออกเบี่ยงซ้ายออกให้อย่างเงี้ยฮะ ในกรณีที่เขา
อ๋อหมายถึงถ้าสมมติว่าเขาอะขยับมาใกล้เราอะ
เขาเบี่ยงเลนมา ใช่ครับเขาจะเบี่ยงหนีให้
เราก็จะหนีไปเอง
ใช่หนีให้ฮะ ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้ความเร็วเราตั้งไว้ร้อยสี่สิบสองแต่ว่ามันก็อยู่ที่เท่าไหร่คะร้อยหนึ่ง
ร้อยสี่สิบสองเลย ใช่ ร้อยหนึ่งร้อยสองใช่นี่ตามคันหน้า
วันนี้เรามา test drive xpeng G หก กันนะคะ ซึ่งมันเป็นรถที่แบบอัจฉริยะมาก แต่ว่าโบก็ยังไม่ค่อยชิน แต่ตอนที่ลองระบบต่างๆ คือมีการ เร่งความเร็วให้ มีการแซงให้ด้วย แล้วก็ keep lane ที่อยู่ในเลนนะคะ ก็จริงๆก็ค่อนข้างที่จะ ว้าวอยู่เหมือนกัน แล้วก็ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพันค่ะ มีสีขาว สีดำ สีเทานะคะ แล้วก็สีส้มค่ะอ่าสั่งก็ไม่เกินสองอาทิตย์ได้รับเลย
อืม ขาวดำเทาส้ม
ใช่
ไม่เกินสองอาทิตย์ได้รับเลย
ใช่ค่ะ
ทุกสี
ทุกสีค่ะ
แต่ว่าภายในนี่คือมีสีเดียวให้เลือกใช่ไหมคะแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้เลือกก็คือมีสีเดียวคือสีดำอ่า
มีสีเดียวค่ะ ใช่ค่ะ
อะไรที่มันแตกต่างจากรถไฟฟ้าคันอื่นบ้างคะ
อ่าสิ่งสิ่งที่ได้มาตัวนี้คือจะในเรื่องของสมรรถนะครับ ก็คือเรื่องของระบบอัจฉริยะนะครับ ระบบอ่าการถอยหลังเข้าจอดเองนะครับ แล้วก็ใช้แอปพลิเคชันในการสั่งผ่านจอดรถอย่างเงี้ยฮะก็คือจะดีกว่าแบรนด์อื่นนะครับ และอีกสิ่งที่ว้าวเลยก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนเลนนะครับเป็นเลนเองอัจฉริยะ หรือเร่งแซงเองอัจฉริยะอะไรเงี้ยฮะ
เห็นมีแบบว่า อยู่นอกรถแล้วก็แบบ manage ให้มัน
ใช่ครับ
ถอยจอดได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ สั่งผ่านมือถือได้เลยครับ
อ๋อ
อ่าแล้วเราเข้ารถไม่ได้ เราไปจอดรถตามห้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วในระยะที่มันแคบมากเราไม่สามารถขึ้นได้อะไรเงี้ย
มันแคบมาก
เราสั่งผ่านมือถือได้เลยฮะ
อ๋อ
รถคันนี้จะมีกล้องถึง สิบสอง ตัว เซ็นเซอร์ สิบสอง ตัว เรดาร์ ห้า ตัว ตัวนี้มันจะแม่นยำมากๆนะครับ
อืม
มันจะยากที่จะอ่ามีใช่ฮะ
ยากที่จะพลาด เท่าที่ลองมาเคยลองแบบที่แบบแคบมากๆแบบในห้างอะไรอย่างนี้แล้วหรือยังคะ
เคยลองแล้วครับ
แล้วก็เข้าได้
เข้าได้ครับ แล้วก็สะดวกสบายสำหรับคนขับครับ
อ๋อ
แล้วก็ระบบ Wireless Charge นะครับ
อืม wireless charge
ตัวนี้คือจะชาร์จได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้รองรับไปถึง ห้าสิบ วัตต์ นะครับทั้งสองฝั่ง
ข้างล่างมีที่เก็บของด้วย
ที่ว่าไม่ติดของด้วยฮะ ก็คือสามารถถ้าเกิดในกรณีที่มือถือรับ ไม่ได้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของการชาร์จสายตรงนี้
อ่า
นะครับตรงนี้สะดวกสบายมากครับ แล้วก็สามารถของ
สามารถแบบ เสียบเอ่อเข้าไปแล้วเปิด YouTube แล้วดู YouTube อะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
ตัวนี้ YouTube ได้ครับ ก็คือสามารถเปิดแอปพลิเคชันตรงนี้ด้านนี้ได้เลยฮะ
อืม
เนี่ยครับ ก็จะมี YouTube ให้มี
ค่ะ
TikTok ให้นะครับ
ค่ะ
สามารถดาวน์โหลดเพิ่มได้ แม้กระทั่ง Instagram มีทุกอย่างเลย
อืม มี Apple CarPlay ไหมคะ
มีให้ฮะ ก็จะเป็นตัวนี้ฮะ
อืม
เชื่อมต่อได้เลย
อ่า
แล้วก็เป็น Android CarPlay เชื่อมต่อได้ทั้งคู่เลยฮะ
อ่า เดี๋ยวขอดูที่เก็บของหน่อยเก็บของใหญ่ไหม
ได้เลยฮะ ได้ฮะ อันนี้ผมจัดของผมไปแล้ว
เออถ้าเก็บของก็ลึกลึกมาก
เออ ใช่ฮะ
ค่ะ
ในของนี้โอเคแต่สิ่งที่ได้มาคือในเรื่องของจะมีโหมดการนอนนะฮะนอนในรถ
อ๋อ
อ่านอนในรถเนี่ยหมายความว่าตัวเบาะด้านเนี้ยครับจะขนานกับตัวเบาะด้านหลังตรงนี้เลยคือก็จะราบเรียบไปเลยฮะแล้วก็ซื้อที่นอนมาอันหนึ่งนอนได้เลยได้เลย
อ๋อ ก็คือเหมาะกับแม่ที่ต้องไปเฝ้าลูกทำกิจกรรมเรียนพิเศษใด
ใช่ฮะ และอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของแคมปิ้ง
ๆอืม
อย่างเงี้ยเพราะรถไฟฟ้าก็จะไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์จะทำให้ เรานอนในรถได้ทั้งคืนอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อก็คือจะไม่มีการที่แบบเหมือนเหมือนหลับเข้าไปแล้วก็
อ่านี่จุดเด่นครับ อ่าอ่าไม่มีใช่เพราะไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์เป็นรถไฟฟ้าตรงนี้ปลอดภัยครับเพราะการันตีได้เลย
ตายหรืออะไรไม่มี อืม ค่ะ ค่ะทีนี้เราลองเปิดแอร์เบาๆได้ไหมคะเพราะอยากรู้ว่ามันมีเสียง
ได้ฮะ อ่า
คือตอนแรกที่โบมา test drive เมื่อวันก่อนเนี่ยมันมีเรื่องของเสียงสังเคราะห์ซึ่งโบไม่ชินเพราะว่าไม่ได้ขับรถไฟฟ้ามาเนาะแล้วโบได้ยินเสียงแบบวูดวูดแบบเนี้ย อันเนี้ยคือเราสามารถปรับหรือเปลี่ยนหรือยังไงได้บ้างคะ
อ่าจากที่ตรงเนี้ยครับอ่าถ้าเพิ่มเสียงตอนนี้ผมลดเสียงเป็นอันดับหนึ่งไอ้เป็นระดับที่หนึ่ง นะครับตอนนี้ คุณโบ๊ทได้ยินเสียงไหมฮะ ไม่ได้ยินแล้วอ่าไม่ได้ยินแล้วใช่ไหมครับตอนนี้เราก็ต้องดูว่าอ่าเสียงนั้นเป็นเสียงในการหน่วงของตัวนี้ไหมฮะคือถ้าเกิดเราเอาโหมดประหยัดมันจะมีเสียง
ไม่ได้ยินแล้ว
เสียงในการแบบเหมือนหน่วงล้อหรืออะไรเงี้ยระบบ regen เข้ามาอะไรเงี้ยฮะ ต้องดูอีกทีนึงว่ามันจะเป็นเสียงแบบประมาณไหน
ต้องดูตอนเราตอนเราขับเนาะ
ใช่ครับต้องดูตอนเลยครับ
อันนี้รถติดอยู่
ใช่ครับ
อยากฟังเสียง
อันนี้ปิดเลย เงียบไหมครับ
ก็เงียบนะคะเงียบมาก
เงียบครับใช่ไม่ได้เสียงอะไรเลยอีโหมดประหยัดนะครับ มันจะในเรื่องของการคือถ้าเกิดใช้ดีเลยอะในเวลาเราลูกค้าไปทางลาดชันเนี่ยอย่างลงเขาอะไรเงี้ยฮะ
อืม
มันจะเหมือนกับเราไม่ต้องเหยียบเบรกบ่อยๆคันเร่งอะไรเงี้ยเราแค่มันจะมีการหน่วงของตัวรถนะครับ
อืมค่ะ อืม
เพิ่มในการหน่วงแล้วตัวเนี้ยมันจะเป็น regen เอาเป็นแบตเตอรี่ให้คืนค่าพลังงานให้
อ่า
อ่านี่คือโหมดของประหยัดนะครับแต่แลกมากับการเร่งแซง มันจะตัดตรงนี้ออกไปนะครับ
อืม
ส่วนมาตรฐานนี่เป็นโหมดทั่วไปฮะ
อืม
อ่าโหมดทั่วไปก็คือใช้ในความเร็วที่เหมาะสม หรือการออกตัวเหมาะสมอะไรเงี้ยการประหยัดพลังงานที่เหมาะสมนะครับ
อืม อืม
โอเคแต่ส่วนที่ใช้สปอร์ตเนี่ยคนที่ ผมลองปลดได้ไหมมันจะพุ่ง <laughs> อ่าโอเคอาจจะเสียงอย่างนี้เลยฮะ แต่โหมดสปอร์ตในเรื่องของการออกตัวเร็วนะครับในเรื่องของอ่าแรงม้าที่มากขึ้นถึงที่หมายโดยไวอย่างเงี้ยฮะ
มันยังพุ่งไปไหม
ก็จะกินพลังงานเพิ่มอีก
อ่าก็รู้สึกรู้สึกว่ามันแบบ
พุ่งลง
พุ่งพุ่งนิดนึง
อ่าลูกค้ากดอ่าพวงมาลัยนิดนึงขอโทษครับกดคันเร่งนิดนึงมันก็จะ
ไปเลย
ไปไวใช่ครับนี่สปอร์ต
อ่ะเรามาลองกัน
อ่าได้ครับ
อ่าอันนี้ก็คือค่อนข้าง
ค่อนข้างไว
ซิ่งพุ่งแรงประมาณหนึ่ง โหมดสปอร์ตนี่ไปได้ถึงความเร็วเท่าไหร่คะ
อ่าตัวเนี้ยปกติรถของ อ่า xpeng เราเนี่ยเขาจะล็อกความเร็วอยู่ที่ สองร้อย กิโลเมตรนะครับ
ค่ะ
แต่วิ่งจริงผมว่ามันน่าจะเกินครับ จากที่ลองไปดูมาอะไรเงี้ย
อืม เราก็คงไม่ต้องวิ่งเร็วขนาดนั้นอืม
ไม่ถึงขนาดนั้นใช่ฮะ
อ่าแล้วถ้าเป็นโหมดอื่นยังไงคะ
โหมดอื่นจริงๆแล้วโหมดทุกโหมดจะสามารถวิ่งได้ถึง สองร้อย กิโลเมตรเลย
ถ้าโหมดสปอร์ตเนี่ยแล้วโบชาร์จมาเต็มโบจะวิ่งได้กี่กิโลคะ
ทุกอัน ความจริงถ้าเกิดว่ารถคันนี้ครับจะเคลมอยู่ที่ ดับเบิลยู แอล ดี พี อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า โลนะครับ
สามสิบห้า
ใช่ฮะแต่ถ้าเกิดโหมดสปอร์ตเนี่ยมันก็จะลดลงมาตาม กำลังแรงเหยียบนะครับผมคิดว่าน่าจะมา
ประมาณ
สี่ร้อย
อ่า
กว่าๆนิดๆอะไรเงี้ย
อ่า
ความเป็นไปได้แต่ว่าเราก็ถึงที่หมายเร็วขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ สี่ร้อยถ้าเป็นแบบเอ่ออันนี้คือรุ่นมาตรฐานหมายถึงเอ่อโมเดลมาตรฐาน
ดับเบิลยูแอล ดีพี ใช่ครับ standard
ถ้าเป็นโมเดลที่เป็น long range เหรอคะ
ถ้าถ้าเป็น long range เนี่ย ดับเบิลยู แอล ดี พี วิ่งอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ
ห้าร้อยเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบกิโลใช่ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับวิ่งไปกลับกรุงเทพอย่างเงี้ยไม่ต้องชาร์จได้เลย
อ่า
อันนี้วิ่งได้จริง แต่ถ้าเกิดเราวิ่งในมาตรฐานที่ไม่เกินไม่เกินถึงร้อยสองร้อยหรือร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยมันก็จะถึงได้ประมาณในใกล้เคียงครับ
อืม อืม
ถือว่าใกล้เคียง
แล้วแบบ long range กับแบบธรรมดาต่างกันเท่าไหร่คะ
ราคาตัว standard ราคาล้านสี่สามเก้าสามอ่าใช่ฮะแต่ถ้าเกิดตัว
อ่า
long range จะอยู่ที่ล้านห้าเก้าเก้าครับ เพิ่มประมาณแสน
อ่าเพิ่มมาแสนหนึ่งเพื่อให้ได้ขึ้นมาอีกกี่กิโลนะ
อ่าแสนกว่า ใช่ครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบครับ
ไม่ต่างกันกี่กิโลนะคะ
สี่อ่า ห้าร้อยตีไปห้าร้อยห้าสิบก็ประมาณ
ร้อย
แปดสิบ อ่าผมตกเลขครับช่วงนี้
<laughs> ฮัลโหลเซล
อืมเออใช่ครับ เดี๋ยวผมลบให้ประมาณนั้นครับ
ประมาณ ประมาณเกือบสองร้อยโลเหมือนกันค่ะ
อ่าสองวัน
อ่าโอเค ถ้าอ่าถ้าถ้าให้โบเลือกโบก็คงจะเลือกอันที่เป็นแบบ long range เพราะว่าโบต้องขับไปกรุงเทพแล้วก็ขับกลับ
อ่า อ่า
แล้วก็ ชีวิตก็จะยุ่งกับตารางพาลูกไปทำกิจกรรมก็อาจจะมีการลืมที่จะชาร์จหรืออะไรบ้างดังนั้นเราเอาเผื่อๆไว้ก่อนค่ะ
อืม อืม
อ่า
โหมดสปอร์ตนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนมาเป็นโหมดมาตรฐานได้ไหมครับ
ค่ะ
อ่าก็จะมีเสียงในการเปลี่ยนตรงนี้ อันนี้คือเป็นโหมดเหมาะสมสำหรับคนไทย นะครับ นี่คือคือโหมดปานกลางนะฮะ
โหมดมาตรฐาน
ตัวนี้ ใช่
มันมีกี่โหมดนะคะทั้งหมด
อ่าทั้งหมดจะมี ถ้าเปลี่ยนไปเนี่ยมันจะมีระบบอ่าถ้ามาตรฐานเลยจะมีสามโหมดฮะโหมดประหยัดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็โหมดมาตรฐาน นะครับ
ประหยัดก็คือขับทั่วไป
ใช่ก็
daily life
อ่า Daily Life คือแต่ว่ามันจะได้เรื่องของการใช้พลังงานที่น้อยลงอะไรเงี้ยเพราะมีอ่ามีระบบหน่วงเข้ามา
พลังงานน้อยลง อ่า
อีกโหมดนี้ก็จะเป็นโหมดสปอร์ตนะฮะ
สปอร์ตค่ะ
อันนี้ทำให้แรงขึ้นนะครับถึงที่หมายเร็วขึ้น
อ่าชอบหมวดนี้มาก
อ่าโหมดนี้นะฮะ
ค่ะ แล้วอะไรอีก
แต่ถ้าเกิดโหมดอื่นเนี่ยจะโหมดปรับแต่งเพิ่มเข้าไป ถ้าเกิดเราทิ้งเข้าไปเนี่ยเราสามารถเข้ามีรายละเอียดเพิ่มเขา detail ดิคือสามารถปรับพวงมาลัยเป็นสปอร์ตไหมนะครับระบบ regen หน่วงได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยก็ตรงนี้มันก็จะมีเข้ามาให้
อ่า
นะครับแต่ว่ามันจะ ต้องเข้าไปดูอีกนิดนึงรายละเอียดมันจะลึกเข้าไปอีกนะฮะ
ทุกคนอันนี้คือโบลองโบลองเป็น cruise control ก็คือกดตัว D ลงไปสองครั้งนะคะ แล้วที่ make sure cruise control ขึ้นก็คือมันก็จะแบบมีสีขึ้นรอบวงกลมสามอันเนี้ยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง แล้วก็ไม่ต้องเหยียบเออไม่ต้องจับพวงมาลัย เสร็จแล้วมันก็จะปรับความเร็วเองตามรถคันข้างหน้าว่ารถคันข้างหน้าแบบสมมติเราเราเซตเอาไว้ที่เท่าไหร่ดีอะโบเซตไว้
ร้อย
ร้อยยี่ห้าอ่ะร้อยสามสิบแต่คันข้างหน้าเขาอยู่แค่เนี่ยหกสิบห้าโบก็อยู่หกสิบห้าทีนี้ถ้าโบจะแซง เดี๋ยวลองดูนะอ่ะอันนี้คือโบไม่ได้เหยียบคันเร่งไม่ได้อะไรเลยนะ
ปล่อยไหมครับ
อ่ะเขาก็แซงให้โบเอง แล้วก็ปรับขึ้นมาวืดนี่เริ่มน่ากลัวแล้ว เราต้องลดความเร็วลงก็หมุนหมุนหมุนมือตรงนี้หน่อย
แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ผมสังเกตเมื่อกี้ครับอ่าอันนี้คือไม่มีเส้นเนาะ
ไม่มีเส้น
เส้นจะบางๆมากเลย
เขาจะ lost ไหมคะ
อ่าเดี๋ยวลองดูฮะตอนนี้ลองดูจากคลิปนี้ได้
แบบถนนไทยแลนด์
อ่าเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
ของจริง
อ่าโอเคนี่คือไม่มีเส้น
ไม่มีเส้น
อ่านะฮะแต่เดี๋ยวลองปล่อยดูอีกหน่อยเนี่ย
โอเคนี่โบแค่แบบจับแบบประคองเอาไว้นะคะ
อ่า อ่าเนี่ยครับความเสถียรของรถคันนี้ในเรื่องของคลิปเลน
รถบรรทุกนะคะ
อ่าอันนี้เราน่ากลัว
ขอจับอันนี้ขอบังคับเอง
เออบังคับเองไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราเข้าทางบางละมุงได้เลยครับ
โอเค เมื่อกี้เราก็ได้เช็คแล้วนะคะว่ารถมีประกันและเราก็มีประกันชีวิตกันอยู่บ้างขำๆอ่ะ
อ่าอันนี้เขาจะ เตือนให้เราแตะ
อ๋อแตะพวงมาลัยเอาไว้
เราเราจะแตะเบาๆก็ได้ฮะคือเหมือนกับอ่าเขาให้เราอยู่ในพวงมาลัยตลอดอะไรเงี้ยฮะถ้าเกิดแล้วการปล่อยเนี่ยมันอาจจะไม่ปลอดภัยสำหรับกฎหมายประเทศไทยอะไรเงี้ยโอเคอันนี้ระบบเปลี่ยนเลนให้อัตโนมัติดูไหมฮะ
อุ้ยมีรถมา
เขายกเลิกให้ไหมครับเมื่อกี้
เขายกเลิกให้
อ่าโอเค
นี่คืออ่ะถ้าสมมติเป็นทางอย่างเงี้ย มีรถแบบ มีรถมา เขาจะหยุดให้ไหมคะ
อ่าเนี่ยอันนี้คือเขาจะเบี่ยงซ้ายให้เห็นไหมฮะอันนี้อันนี้กดเองไหมครับหรือใช้
อันนี้มันหลุดเมื่อกี้
อ๋อมันหลุดใช่ไหมฮะปลดปลดมาลัยพวงมาลัยลูกค้าเข้าซ้ายก่อนก็ได้ครับเพราะว่ามี
โอ้
รถตามมา
มีรถแบบเร่งด่วน
อ่าใช่เร่งด่วนโอเคคือถ้าเกิดว่าในทางเมื่อกี้นะครับเขาจะเห็นถ้าเขาจับได้ว่ามีรถที่เกินเลนเขาออกมาเงี้ยเขาจะตัดความเร็วให้
อ่า
อ่าใช่ครับ
จนถึงเบรกเลยไหมคะ
อ่าถึงเบรกเลยครับเมื่อกี้ถึงเป็นศูนย์เลยฮะ อีกแบบหนึ่งถ้าลูกค้าปล่อยพวงมาลัยนานเกินไปอย่างเงี้ยระบบ แอล ซี ซี จะยกเลิกครับให้กดใหม่
เอาเหรอ
ใช่เขาเขาไม่ได้ให้อันนี้ตลอดว่าเหมือนว่าเราเราปล่อยเขานานเกินไปอะไรเงี้ย
เขาจะร้องก่อน
เขาจะไม่ร้องครับเขาจะหลุดเลยฮะ
ยกเลิกไหม <laughs> เขาจะไม่บอกอะไรเราเลยเหรอคะ
ใช่ครับเราต้องเราต้องดูตัวนี้ดีๆฮะ
อ๋อโอเค
ใช่ฮะ
แอล ซี ซี ก็คือ Cruise Control กับแบบ Safety Measures ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งมันจะหายไปถ้าเราเหยียบเบรกนะทุกคน เราก็ต้องเหมือนแบบเหมือนถ้าอนุญาตให้เขา ขับแล้วก็คือต้องปล่อยให้เขาขับไปเลย พอเราเหยียบเบรกปุ๊บมันหลุดเราก็แค่กดลงตัว D ลงสองครั้งนะคะ มันก็จะกลับมามี activate ระบบใหม่ อันนี้ก็คือ โบไม่ได้หยิบอะไร
อ่าปล่อยคันเร่งได้เลยฮะ
อ่ะปล่อยคันเร่งปล่อยทุกอย่าง แล้วมีรถจะเลี้ยวมา
เนี่ยครับเขาจะตัดตั้งพอดีนะฮะคราวนี้เขาความเร็วเขาก็ยังไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยตัดให้ระยะเท่ากันเขา
อ่า อ่า อันนี้ก็เลยเบาลงช้าลงละ
ใช่ครับ
ในเรื่องของความนุ่มของการขับขี่นะคะ อันนี้คือต้องบอกว่าโบมาจากวอลโวซึ่งวอลโวก็คือ ค่อนข้างแข็ง แล้วยิ่งโบไปใส่ยางรันแฟตด้วยก็คือยิ่งแข็งมากนะคะ อันนี้คือแบบ เป็นความรู้ใหม่สำหรับโบเหมือนกัน ว่าใส่ยางรันแฟตแล้วแข็งมาก แล้วก็เลยรู้สึกว่ามันกระแทกอะเวลามันแบบเหมือนมีท่อหรือมีฝาท่อหรืออะไรอย่างเงี้ยมันกระแทกแบบอักอย่างนี้เลยอะแบบมันกระแทกแรงมาก ก็เลยรู้สึกว่าคันนี้ค่อนข้างนุ่มมากนะคะ เวลาเจอท่อหรือเจอฝาท่ออะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ มันจะ มันจะไม่ไม่ไม่รู้สึกถึงแรงกระแทก มันจะแค่แบบกึกกักกึกกึกนิดนึงยกโยกนิดนึง อันนี้โบลองลดความเร็วตอนเข้าโค้ง อ่ะ
โอ้
โอเคเขาก็ เขาก็โค้งให้ โอเคนะ อ่า อันนี้โค้งให้เอง
อ่าเดี๋ยวเราปล่อยไป
โค้งให้เอง ชะลอให้เอง อันนี้คือขับเองเลยแหละ อันนี้คือรถขับเองเลย อ่า โอเค แล้วไงต่อ อ่ะทีนี้เร่งความเร็วขึ้น โบยังมีความรู้สึกเหมือนมันติดไปทางซ้ายอยู่เนาะ
อันนี้ขวาเลยครับ
ขวาหน่อยค่ะ
อ่าครับเขาติดรถจอดอยู่เขาจะเร่งไปทางตามตัวเลนนะฮะ
อ่า
เขาเลนเหมือนเขาจอดมีคนจอดขวางเลนเขาอยู่อะไรเงี้ย
แต่แบบตราบใดที่โบไม่ได้
แปดสิบ
โบไม่ได้ขยับ ไม่ได้เหยียบเบรกก็คือ แอล ซี ซี ก็ยังอยู่ไหมคะ
ถ้าถ้าไม่ได้เหยียบเบรก แอล ซี ซี อยู่ครับ แต่ว่าจะยกเลิกต่อเมื่อลูกค้าปล่อยพวงมาลัยนานๆนะครับ แล้วก็เรื่องของการยกเลิกจะมีสองแบบในเรื่องของการเหยียบเบรกหรือการตบดันขึ้นด้านขวา เหมือนกับเข้าเกียร์ถอยหลังอะมันก็ยกเลิกอีกแบบหนึ่ง
เดี๋ยวนะ อ่ะ อันนี้โบกดให้ให้มันมีแอลซีซี
อ่าทำงาน
เนาะ
ได้ครับ
อ่าโอเค
ล็อกความเร็วที่ เจ็ดสิบเจ็ด ก็จะวิ่งประมาณนี้เลย
อันนี้ก็คือเรามาลองขับกันตอนนี่กี่โมงนะคะ สิบเอ็ดโมงครึ่ง แล้วก็หลังคาเนี่ยเป็นหลังคาแก้วด้วย ซึ่ง ก็ไม่ได้รู้สึกว่าร้อนขนาดนั้นนะคะ สิบเอ็ดโมงครึ่งก็คือจริงๆอากาศวันนี้ร้อนมากข้างนอก แต่ว่าข้างในก็ค่อนข้างโอเคนะคะ อันนี้คือรถเทสเขาก็
เกิน
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ใส่เอ่อฟิล์มยังไม่ได้ติดฟิล์มอะไรนะคะ แต่ก็ไม่ได้ร้อนมาก
ก็ตัวนี้ถ้าเกิดจองนะครับ ก็จะมีในเรื่องของแถมของแถมให้นะครับ ก็คือหนึ่งก็คือจะแถมเรื่องของประกันชั้นหนึ่งให้หนึ่งปีนะครับ มูลค่าประมาณ สามหมื่น บาทนะฮะ ส่วนที่สองก็คือจะแถมในเรื่องของอ่า home charge นะครับ ติดตั้งที่บ้านให้นะครับ เจ็ดกิโลวัตต์ แล้วก็ตัว home charge เนี่ยก็จะมีเป็นสัญลักษณ์ของ พี ที ที เลย นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการบริการฉุกเฉินครับ ตลอด ห้า ปีนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีเบอร์ฉุกเฉินในกรณีที่รถเกิดปัญหาเราอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยฮะ ก็จะสามารถมีตรงนี้บริการช่วยเหลือได้นะครับ
หมายถึงถ้ารถอยู่ต่างจังหวัดแล้วเกิดปัญหาแล้วจะมีใครมาช่วยยังไงคะ
อ่า ก็จะมีเป็น call center กลางครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ
ค่ะ
เราสามารถโทรหาเขาได้เลย เขาก็จะมีบริการสมมุติ ถ้าหากว่าลูกค้าไปแบตหมดนะครับ ก็จะมีบริการตรงนี้ให้ฮะ แล้วก็หรือว่าบริการที่ว่าในกรณีที่ลูกค้ารถมีปัญหานะครับ บริหารปัญหาโดยโดยที่ไม่ไม่ใช่แบตหมดอะไรเงี้ย มีปัญหาในเรื่องของ อ่ารถเกิดอุบัติเหตุนะครับ ดับกลางทางอะไรเงี้ย ก็จะมีศูนย์บริการตรงนี้ให้นะครับ บริการช่วยเหลือเลย
ถ้าเราอยู่แบบกลางเขาเลยอะ
ไปได้หมดเลยฮะทั่วประเทศ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เขาจะให้เรารอกี่วันคะ
รอ
เขาจะมาภายในกี่ชั่วโมง
<laughs> อันนี้คือเขาจะหา call center หรือหาสถานที่ที่ใกล้เคียงที่สุดฮะ
อ๋อรถยกที่ใกล้ที่สุดอะไรอย่างงี้
ใช่ครับที่ใกล้ที่สุดทั่วประเทศ
อ่า โอเค
ตามที่เขาเขียนได้เลย แล้วตัวนี้ก็จะมีประกันแบตเตอรี่ครับ อยู่ที่ แปด ปีนะฮะ หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโล
อืม
นะครับ แปด ปีก็ถือว่ายาวนานมากในเรื่องของแบตเตอรี่
อืม เจ้าอื่นนี่เขาประกันกันกี่ปีนะ
ส่วนใหญ่รถไฟฟ้าประกันแบตเตอรี่อยู่ที่ แปด ปีเท่ากันครับ
อ๋อ
แต่รถคันนี้ต้องต้องเทียบกันว่ารถคันนี้เป็นรถพรีเมียมนะครับ รถพรีเมียมอยู่ใน
ค่ะ
high-end เลยอะไรเงี้ยฮะ
อืม
แต่อย่างบางแบรนด์เขาก็จะอาจจะไม่แถมในเรื่องของ home charge หรือไม่แถมในเรื่องของอย่างอื่นอะไรเงี้ยฮะ
อื ม
อันนี้ก็ต้องเปรียบเทียบกับรถที่ราคาของยุโรปเลยในประมาณนี้ฮะ
อืม home charge นี่คือมาติดตั้งให้ที่บ้านเลยไหมคะ
ใช่ครับติดตั้งที่บ้านให้
อ๋อ
จะมีทีมงานช่างอะไรเงี้ยเข้ามาดูในเรื่องของเฟสไฟอย่างเงี้ยว่าเหมาะสมที่จะอ่าใช้เฟสนี้ไหมอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะ อย่างอันนี้ของเรา มาจากโชว์รูมที่พัทยาถูกไหมคะ
ใช่ครับโชว์รูมพัทยาครับ
โชว์รูมอยู่ตรงไหนคะ
อ่าอยู่ตรงเส้นสุขุมวิทนะครับติดปอประมงฮะ ก็จะเป็นศูนย์ของตัว Stella Motor
อืม
นะครับที่โชว์รูมก็จะมีขายเป็นพวกอ่าจิ๊ปแล้วก็จะเป็นขายเปอร์โยด้วยนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นขายที่เปิด ตอนนี้แล้วก็จะเป็นของ xpeng รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
Expert ค่ะ
ใช่
ตอนนี้ถ้าเกิดต้อง service อะไรก็คือเข้าที่ศูนย์ตรงนี้ได้เลยอ่าโอเค
เข้าที่นั่นได้เลย ใช่ครับถูกต้องครับ
Oh my god
ก็อยู่ใกล้บ้านในเป็น ที่แรก แล้วก็ที่เดียวใน พัทยานะครับ
อืมค่ะ
ไม่มีที่อื่นตรงนี้
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าระบบ network ถ้าในกรณีที่ลูกค้าจะเข้าสู่อะไรเงี้ยก็สามารถเข้าได้ทั่วประเทศครับ เข้าได้หมดเลยไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าที่นี่ได้ที่เดียวอย่างเงี้ยอันนี้จุดเด่นของเขา
อืม อ๋อ โอเคย้ำอีกทีก็คือประกันแบตเตอรี่แปดปีประกันรถห้าปี
ครับ ถูกต้องฮะ
แล้วก็
ครับก็คือในเรื่องของระยะทางถูกไหมฮะในเรื่องของประกัน
ค่ะ
ประกันรถห้าปีก็หนึ่งแสนสองหมื่นโลนะครับตัวรถ
อืม
ส่วนแบตเตอรี่ก็แปดปีหรือหนึ่งแสนหกหมื่นกิโลครับ
อืม ค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่น่าสนใจมากนะคะ แล้วอ่ะสมมติว่าเราต้องเอาไปเข้าศูนย์เช็คระยะทุกปีเหมือนรถทั่วไปไหมคะ
ใช่ครับจะมีระยะให้นะฮะแต่เดี๋ยวปกติแล้วเนี่ยอ่าจะมีประมาณหนึ่งหมื่นโลเข้าทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อืม
เช็คพวก ระบบซอฟต์แวร์หรือระบบอะไรที่มัน เป็นอ่าเช็คระยะทั่วไปอะไรเงี้ยอาจจะ
อืม
คือรถข้อดีของรถไฟฟ้าจะไม่มีน้ำมันเครื่องหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
ถ้ากับลูกค้าจะไม่ต้องเสียค่าแรง
ค่ะ
นะครับให้ช่างหรือไม่ต้องเสียค่าน้ำมันเครื่องในการเปลี่ยน
ค่ะ
นะครับไม่มีอะไรมากแค่เติมอาจจะเติมน้ำยาแอร์น้ำยามอเตอร์อะไรเงี้ยฮะเป็นของที่ไม่ค่อย
อ่า
สิ้นเปลืองเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
ซึ่งเช็คระยะนั้น cover อยู่ใน warranty ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ก็คือเราไม่ต้องจ่ายอะไรแล้ว
ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยฮะ
เราซื้อรถครั้งเดียวแล้วเราก็
ใช้ตลอด
ห้าปี
แบบ
จากวันที่ซื้อนับไปห้าปีก็คือไม่ต้องจ่ายค่าอะไรอีกเลย
ห้าปี ถูกต้องครับ
มีกรณีไหนบ้างที่เราต้องจ่ายเองบ้าง
กรณีก็จะมีในเรื่องของอ่าอาจจะมียางที่ปัดน้ำฝนอะไรพวกนี้ฮะเป็นสินค้าสิ้นเปลืองเช่นอ่า
อืม
ยางรถยนต์หรืออะไรเงี้ยฮะยางรถยนต์ก็คือมันจะอยู่ในระยะของเขาใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
อ่าตัวเนี้ยฮะก็คืออาจจะต้องเปลี่ยนเองตรงเนี้ยไม่อยู่ใน warranty ครับ
อืม อืม ก็คือยางรถเนี่ยแนะนำว่าเปลี่ยนทุกๆสองปีนะคะไม่ควรเกินจากนั้นเพราะว่าล่าสุดก็คือยางระเบิดมาแล้ว
อืม อืม
นะคะในเมืองไทยก็แนะนำเปลี่ยนไม่ไม่เกินทุกๆสองปี เยี่ยมเลย ก็ถือว่าแบบ worry free เนอะ
ใช่ครับ
แล้วก็ประกันชั้นหนึ่ง cover หนึ่งปี ประกันชั้นหนึ่งนี้ซ่อมที่ไหนคะ
อ่าเป็นซ่อมศูนย์นะครับ
อ่าระบบตรงเนี้ยเขามีแบบต้องอัปเดต อะไรเฟิร์มแวร์หรืออะไร
อ่าตรงนี้
เรื่อยๆไหมคะ
ตรงนี้ดีอย่างหนึ่งครับ ปกติรถทุกคันเนี่ยจะมีอินเทอร์เน็ตแถมให้นะครับ
ค่ะ
อินเทอร์เน็ตแถมให้ตัวเนี้ยครับ เวลาเราเปิดซอฟต์แวร์หรือเปิดขับรถนะครับโหมดขับรถเนี่ยจะมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ให้อัตโนมัติ เป็นเวอร์ชันล่าสุดตามที่
อืม
อ๋อที่เขาปล่อยมาให้เลย
อืม
อ่าเหมือนพวกเป็นมือถือหรืออะไรเงี้ยปล่อยซอฟต์แวร์ตัวใหม่แล้วก็สามารถดาวน์โหลดผ่านตัวมือถือตัวรถได้เลยครับ
อืม ค่ะ
อ่าผ่าน ก็คือจะแก้ bug หรือในกรณีที่มีซอฟต์แวร์ตัวใหม่เข้ามาอะไรเงี้ยติดตั้งให้อัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องเข้าศูนย์เลยครับ
อืม
อ่านี่ข้อดีของเขาครับ
อืม แล้วอินเทอร์เน็ตแถมให้หมายถึงยังไงคะ
ตอนนี้มีอินเทอร์เน็ตแถมให้ครับ จะเป็นตัวระบบแถมติดมาให้รถ ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดว่าจะใช้กี่ปีนะครับ
อ๋อ หมายถึงว่า
อาจจะไม่ต้องเสียค่าบริการอะไรเงี้ยช่วงนี้
อ๋อ จอดอัตโนมัตินะ
หรือหรือเรายังไงครับ เราจอดขวางเขาไหม
ไม่
อ่ะมันจะเขียนว่า parking อย่างเงี้ยฮะ เนี่ยตัวตัวเนี้ยเรากดได้เลยฮะ
อ่ะ
พอกดคำเนี้ยมันจะหาที่จอดรถให้อัตโนมัติ
อันนี้คือ
คือตอนนี้มันไม่เจอ มันเหมือนกับมันไม่เหมาะสมที่เขาจอด parking อะไรเงี้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้มันเจอคือตรงไหนนะ
มันมันจะเจอต้องถอยตามหาถอยไปอีกหน่อยนะฮะ อันนี้คือไม่เจอเลย อ่า โอเค ไม่เจอเลย ไม่สามารถจอดได้เลยเขาอย่างนี้ ถ้าจอดมันจะเขียนว่า P เลยครับ
มัน
แต่เหมือนกับมีต้นมงต้นไม้อะไรเงี้ยมันมันไม่ที่จะจอดให้ครับ เพราะว่ามันไม่ขึ้นเนี่ยขึ้นขึ้นแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตอีกทีหนึงถอยอีกหน่อยฮะ ถอยนิดนึงนะครับ ถอยไปจนกว่าเรดาร์มันจะจับได้ว่ามันเป็นตัว parking อ่ะโอเคทีนี้เรากดตรงนี้
อ่า เดี๋ยวนะโบต้องเหยียบเบรกหรือยังไง
อ่า อ่า ไม่ต้องเหยียบเบรกครับ ทีนี้ปล่อยได้เลย
โบแบบปล่อยเลยเหรอ
กดกดก่อนกดก่อนแล้ว
อ่ะโอเค ปลดปล่อยคันเบรกอ่ะเดี๋ยวลองดูนะฮะ
โอเคโบปล่อยแล้วนะ
ได้ฮะแต่ลองดูนะครับ มีประกันอยู่เนาะ
เออ โอ้
ได้อยู่แหละ เพราะมันวัดเส้นอยู่
เออ
นะ
โอ้ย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 เสียวว่ะโอ้ยโอ้ย
อ้าวโอ้
เอ้
หยุดเว้ย
ยโอเค
ยเขาเบรกให้
หยุดเออ
เฮ้ย
อ่ะโอเค เหมือนรถเราหรือรถเขาจอดเบี้ยวอ๋อรถเราเบี้ยวโอเค เดี๋ยวลองดู <laughs> กลับอีกที
เฮ้ย
อันนี้รถใครเขาครับเนี่ย
รถของ School Manager
พื้นที่จอดรถปัจจุบันแคบและกระจกมองข้างจะพับอัตโนมัติเพื่อความปลอดภัยโปรดใช้ความระมัดระวัง
อ๋อ เดี๋ยวลองดูเขาจะจอดก่อนไหม
โบนี่โบเหยียบเบรกแล้วนะ
เอาอย่าเบรกเหรอครับ
ใช่
อืม เหมือนที่จอดรถไม่ค่อยเหมาะสม แต่แต่ว่ากดค้างไว้
ใช่ค่ะ
แต่อันนั้นน่ะคืออันที่น่าจะจอด
ชั่วคราวเบรกค้างไว้
มันต้องขึ้นตัว
ตรงเนี้ย
P อย่างงี้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือหน้าจอเป็นอย่างนี้ถูกไหมฮะเราเขียนว่าที่จอดรถ
อ่าโอเค อ่า
มันจะเป็นหน้าจออย่างเงี้ย
โอเค
อ่า เราซูมเข้าซูมออกตรงนี้มันก็จะเห็นรถเราหมดเลย นะครับ
อ่า
พอกดตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราเข้ามาว่าตัว P parking ตัวนี้อ่า
ค่ะ
มันจะเจอตรงนี้ ถ้าเกิดเราขับไปอีกหน่อยมันจะเจอจุดที่เราเขาเห็นได้อะไรเงี้ยทั้งหมดนะฮะ
อ่าโอเค
เรากดตรงนี้ แล้วกดตรงนี้ฮะ มาดูนะครับ
ทุกคนใจระทึกนะคะ ลุ้น โอ้ยจะชนแล้วนะ เป๊ะ โอเค
อ๋อเสร็จแล้ว โอเคครับ
แล้วก็ขึ้น P ให้อ่ะ เราไปดูผลงานเขากันค่ะ
<laughs>
อืม มากเลยอ่ะ
นี่ครับจอดตรงเนี่ยฮะ
เนี่ย ตรงมาก เยี่ยม โอ้ย แสดงว่าเซ็นเซอร์เขาค่อนข้างแบบแม่นยำมากเลยเนาะ
ละเอียด ฝังเรดาร์ไปห้าตัว
ห้าตัว
ใช่
ด้านนี้ก็ด้านนี้ก็เฟส
เดี๋ยวพี่คุยลูกค้าได้เลย
ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูนะคะที่โชว์รูมอยู่ตรงใกล้ๆแยกกระทิงลาย เป็นโชว์รูมของ Stella Motor นะคะ ที่มีแบบว่า Jeep Peugeot หลาย ๆ แบรนด์ ก็ตอนนี้ก็มี xpeng แล้ว